สวัสดีค่ะ ร้านไฮโลร่ำรวยเฮงค่ะ เทสงานก่อนส่งนะคะ ตัวนี้ขึ้นคู่ สิบเอ็ด นะคะ เป็นสูตรพิเศษนะ ตรวจไม่เจอทุบไม่เจอนะ เป็นงานตาตื้นนะคะ ที่ร้านมีช่างทำเองนะคะเขย่าไม่เป็นก็ออก เดี๋ยวงานแบบไหนดูงานกันเองเลยนะคะ ตัวนี้เล่นได้ทั้งหน้าลายหน้าสี่นะคะ วางยังไงก็ได้นะคะ คู่เอี่ยวนะคะ คู่หกนะคะ คู่เอี่ยวค่ะ คู่หกค่ะ สิบเอ็ดนะคะ คู่สามนะคะ คู่ห้านะคะ คู่หกนะคะ สิบเอ็ดนะคะ ตัวนี้เน้นคู่เน้นสิบเอ็ดนะคะ คู่หกค่ะ คู่หกค่ะ ตองสามนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เป็นลูกใสห้าหุ่นครึ่งนะคะ ขึ้นคู่สิบเอ็ดสูตรพิเศษนะคะ ก็เทสงานให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวส่งให้ค่ะสามชุดนะ ก็ท่านใดสนใจโทรสั่งได้ค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ห้า สอง แปด หนึ่ง ไฮโลร่ำรวยเฮงค่ะสวัสดีค่ะ